ไม่เจียมตัว เหม็นกลิ่นสาบควายเต็มห้องไปหมดแล้ว ออกไป
โอ๊ย
แบบนี้มันยังน้อยไปสำหรับคนไม่เจียมตัว
น้องดาววีคิดสมาย
ไอ้บ้าอย่าเข้าไปออกมา ไอ้บ้า ไอ้บ้าเอาใหญ่แล้วนะพี่ดาวเหนื่อยรู้ไหม ฟองน้ำช่วยกันดูควายบ้างสิมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ได้
น้องดาวก็เซเว่นจะมาเปิดคอนที่หนองชะอม
เฮ้ยจริงปะไหนไหนโอ้โห วันไหนอะ อยากดูมากเลย
ฮะน้องดาวทำไมปล่อยควายเข้าไปในรีสอร์ทเขารปภเขามาบ่นตาอยู่เนี่ย
ก็ฟองน้ำนะสิมัวแต่เล่นโทรศัพท์
แหมทำอย่างกับเธอไม่ติ่งก็เซเว่นน่ะ
แหมก็นิดนึงน่ะ
ก๊อตเกิดอะไรตามเห็นรู้เรื่องเลยตารู้จักแต่ก๊อตจักรพันธ์นะ
โหตาเชยอะเดี๋ยวนี้เขารู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
เอาหน้าเอาหน้า ที่หลังอย่าปล่อยควายเข้าไปในรีสอร์ทเขาก็แล้วกัน
พูดก็พูดนะรีสอร์ทนี้สวยก็สวยหรูก็หรูไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปพักในรีสอร์ทนี้หรือเปล่า เนอะ
โถน้องดาวขนาดเฉียดเขายังไม่เข้าใกล้เลย
เลิกฝันได้แล้วน้องดาว
เฮ้อนั่นนะสินะ
นี่ก็เปื้อน โอ๊ยนี่ก็เปื้อน โอ้อะไรกันเนี่ย
อ้าวอยู่นี่เองครับคุณผู้จัดการคนใหม่สวัสดีครับคุณวันแหมขยันแต่เช้าเลยนะครับ แล้วทำอะไรอยู่ครับนั่นน่ะ
เช็ดขี้ควายนะสิเปิดเต็มรถฉันไปหมดเลยนี่ถามหน่อยเหอะขี้ควายเต็มทางเข้ารีสอร์ทไปหมดเลยทำไมอบตที่นี่เขาไม่คิดจะจัดการเลยเหรอ
โอ้คุณวันครับการเลี้ยงควายของที่นี่นะครับเขาเป็นอาชีพของชาวบ้านและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราคิดในแง่ดีเราจะได้ขี้ควายมาทำปุ๋ยนะครับคุณวัน
หรออืมดีงั้นมาเอาขี้ควายออกจากรถฉันเดี๋ยวนี้
ฮะแล้วทำไมต้องเป็นผมด้วยล่ะครับ
ฉันจะไปคุยกับลูกค้า เอาไป
ผ่าพาหางานไหมล่ะเนี่ย
ค่ะ ชื่ออะไรนะคะ อ๋อคุณจิรายุค่ะ เอ่อพอดีวันดูในบัตรประชาชนคุณจิรายุอยู่แถวนี้เหรอคะอยู่ใกล้รีสอร์ทวันเลยนะคะ โห ถ้าคุณจิรายุเข้าพักวันขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะได้ค่ะสิบโมงนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันจะเปิดเช็คอินไว้เลยค่ะ ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ นี่รปภ
ครับคุณวัน
เดี๋ยวจะมีลูกค้ามานะ เดี๋ยวเปิดห้องบ้านสีชมพูไว้ด้วย ประมาณสิบโมง
ได้เลยครับคุณวัน แต่ เขาไม่ต้องเช็คอินก่อนเหรอครับคุณวัน
ไม่ต้อง ฉันเช็คอินให้แล้ว เขาเป็นคนพื้นที่ เราต้องอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษ
รับทราบครับ
โอ้สวยอ่ะ สวยจัดเลย โอ้โห นี่แหละที่ใฝ่ฝันมานาน
น้องดาวจะเข้าไปจริงๆหรอ
โห ข้าวเถอะน่ะ ไม่มีใครอยู่ด้วย
อย่าดื้ออย่าซนนะเดี๋ยวตามไปทางนู้นก่อน
ค่ะตา เฮ้ย ฟอง มีชิงช้าด้วยอ่ะ ไปเล่นกัน
เอ๊ะ นั่นลุงเลี้ยงควายข้างรีสอร์ทแล้วนี่ เฮ้ย เข้าไม่ได้นะ หยุดนะ เข้าไม่ได้ หยุดนะ หืม อยากลองดีกับฉันใช่ไหม รู้จักฤทธิ์แม่น้อยไปซะแล้ว เด็กเลี้ยงควาย
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
แอร์เย็นมากเลยอ่ะ
โคมไฟสวยมาก
เตียงนุ่มมากเลย
โอ้ my god นุ่มมาก นอนนอนนอน
หยุดนะ ไม่เจียมตัว เหม็นกลิ่นสาบควายเต็มห้องไปหมดแล้ว ออกไป
โอ๊ย ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยคะ
น้องดาว เกิดอะไรขึ้นน้องดาว
เขาจับหนูโยนออกจากบ้านค่ะตา
ทำไมใจร้ายใจดำขนาดนี้ล่ะครับ
ใจร้ายใจดำ แบบนี้มันยังน้อยไปสำหรับคนไม่เจียมตัว แหม อีกแค่เด็กเลี้ยงควาย อยากมาพักรีสอร์ทหรู ยังไม่รีบไปอีกเหรอ
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ
อย่ายุ่ง คุณเป็นใคร
พ่อเขาทำอะไรพ่อ
เขาไล่เราออกจากรีสอร์ทค่ะพี่มิว
อ๋อ ที่แท้ก็พวกไม่เจียมตัว ออกไปจากรีสอร์ทฉันเดี๋ยวนี้ ไปสิ ออกไป
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับคุณวัน
นายมาก็ดีแล้ว ไล่พวกเด็กเลี้ยงควายออกไปจากรีสอร์ทฉันเดี๋ยวนี้
ก็ได้พวกผมออกไปก็ได้
ดี พูดง่ายๆอย่างนี้ก็ดี
แต่คุณต้องคืนเงินค่าห้องมาให้ผมก่อน
ค่าห้อง อย่าบอกนะว่าคุณคือ
ใช่ ผมเนี่ยแหละ จิรายุ
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เข้าไปพักในรีสอร์ทนี้หรือเปล่า เนอะ
เลิกฝันได้แล้วน้องดาว
นั่นน่ะสินะ
พี่มิวโทรมา ฮัลโหลว่าไงพระเอก พี่มิวเมื่อไหร่จะกลับเนี่ย ตาเขาบ่นคิดถึงมากเลยนะ จริงหรือเปล่าพี่มิว ทุกคนพี่มิวจะมาเยี่ยมบ้าน ใครจะเอาอะไรหรือเปล่า
มิวพ่อไม่เอาอะไรหรอก มิวกลับมาพ่อก็ดีใจแล้ว
พี่มิวหนูเอาอากระบง อากระบงไม่ใช่กระบอกไฟฉายของก็อตเซเว่นน่ะ จริงเปล่าน้องดาวเอาอะไรอะ
พี่มิว น้องดาวอยากพักบ้านสวนเด็กยิ้มอ่ะสักคืนก็ยังดี
น้องดาวจะไปกวนพี่เขานะ
จริงเปล่าพี่มิวให้หนูพักด้วยนะ พี่มิวบอกว่าจัดไปตามคำขอ
เฮ้ยจริงป่ะขอบคุณค่ะพี่มิว เย้
คุณจิรายุ น้องๆเชิญเข้าพักด้านในได้เลยค่ะ น้องๆเชิญค่ะคุณตาเชิญค่ะ
น้องดาว ยังอยากพักที่นี่อยู่หรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะ น้องดาวไปเลี้ยงควายเหมือนเดิมดีกว่า
เออทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ รีสอร์ทเราทั้งหรูทั้งสวยเลยนะคะ
สวยแต่รูป แต่จิตใจคุณน่ะ มันต่ำตม ผมจะ complain ไปยังเจ้าของรีสอร์ทนี้
เอออย่างนั้นวันก็ตกงานสิคะ
พวกเรากลับ
อย่านะคะ ขอร้องนะคะ อย่านะคะ ไม่งั้นพวกเราตกงานแน่ อย่านะคะ กลับมาก่อน <laughs> ปากพาสวย ปากพาสวย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดิน
อืม โปรเจกต์ดีนี่ หัวเชื้อน้ำหอมจากฝรั่งเศส คิดได้ไงเนี่ย
นี่มันโปรเจกต์ฉันนะ
อะไรกันเฟิร์น เธอไม่มีหลักฐาน อย่ามากล่าวหาฉันนะ
แต่ฉันไม่อยากทำอะออม ถ้าฉันโดนจับได้ ฉันก็โดนไล่ออกนะสิ
ถ้าเธอไม่ทำ ก็เตรียมรับมือไว้ให้ดีๆแล้วกัน เพราะฉันคือผู้จัดการนะ กีตาร์ทำไมวันนี้เฟิร์นมาสายจัง
รถคงติดละมั้ง แถวนี้เขาทำทางอยู่ด้วย
มาแล้วจ้า นินทาอะไรกัน
แหม พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ แหม ใครให้เค้กมาเนี่ย
เปล่าไม่มีใครให้หรอก ฉันซื้อไปฝากแม่น่ะ เจ้านี้เจ้าอร่อยเลยนะ ลงปุ๊บก็หมดปั๊บ ฉันก็เลยรีบไปซื้อก่อนมาทำงานนี่แหละ
เออ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึงเข้าช้า เอ้ย จะเที่ยงแล้วนี่ ฉันจะออกไปซื้ออาหารตามสั่ง มีใครเอาอะไรไหม
ฉันฉันเอากะเพราหมูสับกล่องนึงนะ
ได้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  แล้วเฟิร์นอ่ะ เอาอะไรเปล่า
ไม่อ่ะฉันไม่หิวเดี๋ยวขอนั่งทำโปรเจกต์ต่อบ่ายนี้ต้องเข้าประชุมแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
เออเออเออโอเค งั้นฉันไปก่อนล่ะ จะได้ไม่เสียเวลา
เที่ยงครึ่งแล้ว ทำไมกีตาร์ยังไม่มาอีกเนี่ย
สงสัยร้านคนเยอะละมั้ง
เฮ้ย หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เฟิร์น งั้นฉันขอกินเค้กหน่อยนะเดี๋ยวฉันซื้อมาคืน
เออ อ๋อเออ
หิวอ่ะ อืม น่ากินมากอุ้ย อืม อร่อยจริงๆเลยอ่ะ สมคำล่ำลือเลยนะเนี่ย
เฟิร์น โปรเจกต์ที่ผมให้ทำเป็นไงบ้าง ใกล้ถึงวันที่จะไปเสนอลูกค้าแล้วนะ
เออ
เอ้าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่นแหละ ว่าไงคุณเฟิร์น
บอสคะ ออมมีโปรเจกต์มาเสนอค่ะ
ไหน
อืม โปรเจกต์ดีนี่ หัวเชื้อน้ำหอมจากฝรั่งเศส คิดได้ไงเนี่ย ไอเดียดีนะเนี่ย
ค่ะ บอส
เก่งมากเลยคุณออม
ค่ะ บอส
เออ เดี๋ยวปีนี้จะมีการปรับตำแหน่ง ผมจะพิจารณาคุณเป็นพิเศษเลยนะ
ขอบคุณค่ะบอส
ออม นี่มันโปรเจกต์ฉันนะ
อะไรกันเฟิร์น เธอไม่มีหลักฐาน อย่ามากล่าวหาฉันนะ
เธอก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นโปรเจกต์ของฉัน
อะไรของพวกคุณเนี่ย เลิกประชุมได้แล้ว ผมมีธุระต้องไปทำต่อ
ค่ะบอส ช่วยไม่ได้ ใครๆก็อยากได้ตำแหน่งกันทั้งนั้นแหละ วันหลังอย่าไว้ใจใครง่ายๆอีกนะ
เฮ้ยทำไมคอมดับเนี่ยเป็นอะไร เฮ้ย
เป็นไรเหรอเฟิร์น เกิดอะไรขึ้น
คอมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆก็ดับไปโปรเจกต์บอสก็เสร็จแล้วด้วยออมช่วยมาดูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะเข้าประชุมแล้วด้วย
ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันช่วยดูให้นะ
ขอบคุณนะเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
โอเค เปิดได้แล้ว โปรเจกต์
เป็นไงบ้างออม
เฟิร์น ฉันเปิดคอมได้แล้ว แต่โปรเจกต์ของเธอ หายไปหมดเลย
ฮะจริงเหรอออมทำไงดีอ่ะมันจะเข้าประชุมแล้วนะ
ไม่เป็นไรนะเฟิร์น เดี๋ยวเราช่วยบอกบอสให้ กีตาร์ เดี๋ยวฉันจะต้องออกไปเสนองานลูกค้า ถ้าเธอออกใบเสนอราคา ตามจำนวนที่ฉันบอก ฉันจะแบ่งให้เธอ สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ฉันไม่อยากทำอะออม ถ้าฉันโดนจับได้ ฉันก็โดนไล่ออกนะสิ
ถ้าเธอไม่ทำ ก็เตรียมรับมือไว้ให้ดีๆแล้วกัน เพราะฉันคือผู้จัดการนะ อย่าลืมสิ
ฉันทำก็ได้
ดี ให้มันพูดง่ายๆแบบนี้สิ ถึงจะทำงานด้วยกันได้
นี่ออมเธอคิดจะทำอะไรอ่ะเธอจะโกงบริษัทเหรอ
อย่ามายุ่งนะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนก็อยู่เฉยๆ เธอเป็นใคร ฉันเป็นใคร คิดเหรอว่าจะทำอะไรฉันได้
โกงฉันก็ยังพอทนนะออมแต่ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาโกงบริษัทแบบนี้
ได้ งั้นเตรียมตัวหางานใหม่ทำได้เลย บอสคะ ออมมีเรื่องอยากจะขอคุยค่ะ
ว่าไงคุณออม
ออมจะขอปรับพนักงานออก ให้บอสไล่เฟิร์นออกค่ะ เพราะว่าเฟิร์นทำงานไม่ผ่านเกณฑ์
อืม แล้วแต่คุณเห็นสมควรนะ จัดการได้เลย
บอสคะหนูยอมออกค่ะแต่หนูจะไม่ยอมให้คนแบบนี้มาโกงบริษัทและทำร้ายคนอื่น
เธอพูดอะไรของเธออะเฟิร์น อ๋อ คงจะแค้นที่ไม่ได้ตำแหน่งผู้จัดการ เลยมากล่าวหาฉันแบบนี้ใช่ไหม
ก็เธอโกงบริษัทไม่ใช่เหรอ
ไหนล่ะ หลักฐาน
นี่ไงหลักฐานฮะนี่ออมคิดจะโกงเงินบริษัทเหรอ
นี่คุณทำจริงๆเหรอออม
ไม่จริงนะคะบอส อย่าไปเชื่อนะคะ เฟิร์นมาใส่ร้ายออมค่ะบอส
กีตาร์
จริงสิครับ นี่ครับหลักฐาน
คุณออม ผมไม่เคยคิดเลยนะ ว่าผมจะหน้ามืดตามัว เอาคนแบบคุณเป็นเจ้าคนนายคน ต่อไปนี้คุณไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีก ผมไล่คุณออก
บอส
ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้
คุณเฟิร์น
คะบอส
พรุ่งนี้คุณไปนั่งทำงานแทนที่คุณออมเลยนะ
ทำไมเหรอคะบอส
ผมจะให้คุณเป็นผู้จัดการแทนคุณออม คุณสมควรได้รับตำแหน่งนี้ที่สุดแล้วคุณเฟิร์น
จริงเหรอคะบอส
ก็ต้องจริงสิครับคุณผู้จัดการคนใหม่
จำไว้นะครับ ยิ่งตำแหน่งหน้าที่การงานสูง ยิ่งต้องมีความรับผิดชอบสูงตามไปด้วย ไม่ใช่ใช้ตำแหน่งนั้นเพื่อข่มขู่เอาเปรียบลูกน้อง รวมทั้งคดโกงองค์กร ควรทำงานให้สมกับตำแหน่ง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง เพื่อที่ลูกน้องจะได้เชื่อถือ และอยู่กับเราเป็นนานๆครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน